เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสภาพ ดีเลยทีเดียวครับ แล้วยังติดถนนด้วยถนนลาดยางด้านหน้าเนี่ยครับ มีรั้วรอบขอบชิดอาณาเขตชัดเจน ตัวบ้านยังสวยยังสภาพดี พื้นที่หนึ่งไร่เลยนะครับ เนี่ยถมเรียบร้อยครับ ถมสูงสวยๆมีพื้นที่เหลือไว้ทำประโยชน์อีกเยอะครับหนึ่งไร่ ด้านหน้านี่ก็เป็นพื้นที่ว่างหน้าถนนเนี่ยนะครับ ปกติก็ชาวบ้านก็ถมแล้วเปิดร้านค้าร้านขายของอู่ซ่อมรถกันได้ มีพื้นที่ ด้านหน้าให้ใช้กันฟรีๆครับ ที่ทางหลวงนะครับ เนี่ย เอกสารสิทธิ์ตามโฉนดที่ก็วัดตามในโฉนดเนี่ยครับหนึ่งไร่ครับหนึ่งไร่รูปสี่เหลี่ยมสวยๆ แปลงนี้อยู่อำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมา มีรั้วรอบขอบชิดอาณาเขตชัดเจน ขายเพียงหนึ่งล้านสามแสนบาทเท่านั้นเอง ราคาสุดคุ้มครับ บ้านสวยๆ พร้อมที่ดินหนึ่งไร่โฉนด เอกสารโฉนดครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง น้ำพร้อมไฟพร้อม เสาไฟต้นโตเลยทีเดียว เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ข้อมูลน้อยไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ เซลแม่งเลยขยุกไป